มันเซอร์ไพรส์กันจนคิดอะไรไม่ออกแล้วครับว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรดีอะไรอย่างเงี้ยหลังๆก็เลยแบบบอกเลยน้ำนี้ฉันมีอันนี้ให้เธอนะเป็นของขวัญอะไรแบบเนี้ยครับ
ใช่บางทีก็แบบเหมือนให้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช็อตกลับโดยตรงที่ไม่ได้เตรียมอะไร
เออ
เพราะว่าช่วงนั้นอย่างที่บอกค่ะยุ่งเรื่องร้านมากแล้วเดือนมกราเป็นเดือนที่สอบทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็
อืม อืม
ยอมรับว่าแบบ โชคดีที่มีตัดคลิปอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นก็จะไม่มี
เออ อันนี้ทำไว้ก่อนเหรอ
อะไร มีแบบบางที
ว่าของสต็อกเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
บางทีแบบตัดคลิปอะไรไว้แต่ยังไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบ
อืม อะไรจ๊ะ
ก็ยังมีอะไรลงให้แบบเขาได้ชื่นใจนิดนึง
เออ เออแล้วพี่บอยชื่นใจไหมคะ
ค่ะ
ก็ชื่นใจตลอด ตลอดอยู่แล้วเพราะเขาของแท้ ก็พยายามคิดอยู่ครับแต่ว่า เวลาเราจะมีเวลาได้นั่งลงทำเพลงทุกวันนี้ก็ เอามาลงกับร้านหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องทางเรื่องทำเพลงเรื่องอะไรนะครับก็ยังคงทำอยู่แล้วก็
อ่า อืม
ยังหาเพลงที่เหมาะสมกับเขาอยู่ตอนนี้ว่าจะไปทางหวานหรือจะไปทางฮาดีผม
อืม เป็นชาบูได้ไหมค่อยๆลวกค่อยๆลวกอะไรอย่างเงี้ย
เพลงชื่อชาบูเหรอ
อ๋อเรื่องเพลงเกี่ยวกับชาบู
feel เปรียบเทียบกันไป
อ๋อดีดีไอเดียดีนะไอเดียดีมาก
น่าจะเป็น
เนาะจะได้โปรโมทร้านตัวเองไปด้วย
โอ้โห
อ๋อได้
เนาะพี่บอยว่าแต่ละ
อาจารย์ งั้นแต่งให้ผมเลยดีกว่า
หนูเป็นโปรดิวเซอร์ได้ไหม
เหมือนเป็น produce เลยอ่ะ เป็น produce เยี่ยมมากเลย
เออ เออ
เจี๊ยบไม่ได้ชัดนะ ทุกคนทำไม่ชัดเอง ไม่ค่ะก็จริงๆเหมือนปกติที่พูดอยู่แล้วแต่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ
อืม
ก็มีช็อตบ่อยนะครับแต่ว่าหลังๆมันเริ่มเตรียมพร้อมแล้วพอช็อตปุ๊บผมต้องรีบแบบบันทึกเก็บจดก่อนเดี๋ยวลืมอะไรเงี้ยครับ
อย่างล่าสุดเลยนะ พี่หลุยมาเลยนะ
ล่าสุดก็พี่หลุยดาราวิดีโอครับพี่หลุย มาทานก็เข้ามาดูแลตามปกติอย่างเงี้ย ก็เข้ามาดูอ้าวเจี๊ยบเป็นไงสวัสดีค่ะพี่หลุยล่าสุดเห็นพี่ไปกายภาพมาเหรอคะ พี่ไม่ได้กายภาพพี่ออกกำลังกาย คือแบบทักผู้ใหญ่ไม่ได้เลยอ่ะ
เอออย่างล่าสุดก็ไปช็อตกับนักแสดงรุ่นน้อยน้องโอบด้วย
ไม่คือปกติแล้วสนิทกันอยู่แล้วค่ะเขาก็แซวเจี๊ยบเจี๊ยบก็แซวเขากลับแต่ลืมไปว่ามันเป็นที่แบบ public ใช่ปกติเวลาคุยไลน์ก็จะแบบ
อืม Public
ก็เขาก็ปากแจ๋วอยู่
เออ
เราก็เลยแบบเดี๋ยวนี้ต้องสู้คนแล้วค่ะตั้งแต่รู้จักกับ
เออ เออ
เด็กน้อยพวกนี้เขาก็แจ๋วอยู่
ต้องสู้น้องๆบ้างเนี่ย
ต้องสู้แล้วค่ะตั้งแต่การกันจัดถาวรโอบนิธิคุณบอยอย่างเงี้ย
เออ
มันก็หลายคนที่แบบรุมเราเริ่มไม่ไหวแล้ว
เนาะ
บางทีเขาแบบพิมพ์มาเราก็ยังชาๆอยู่นะเราว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆก็เริ่มรู้แล้วว่ามันต้องแบบพิมพ์ไปกลับบ้าง
ต้องสู้คนบ้าง
แล้วพอได้เริ่มเม้นแล้วก็เป็นเม้นน้องเขาผิดเลยด้วย คือตอนแรกไม่เม้นอะไรดีแล้วพอเริ่มเม้นตอบกับเพจหรือว่าแม้กระทั่งในอะไรต่างๆก็เริ่มแบบ ผิดเยอะเหมือนกัน
เป็นเรื่องไปเปลี่ยนชื่อให้เขาอีก
ก็จริงๆแล้วไม่แสดงความคิดเห็นดีกว่า ไม่คือ
ไม่คู่นี้เขากัดกันตลอด เขากัดกันตั้งแต่ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็กัดกันตลอดทั้งทริปอะครับ
แล้วคุณบอยคือเป็นกรรมการเหรอคะหรือยังไงคะ
ก็กรรมการหลังๆเริ่มเดินออกแล้วครับ สู้กันไปเลย
ปล่อยให้สู้
สู้กันไปเลย
เออแล้ว
ถึงวันนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ก็น้องเขารู้แหละว่าเราสองคนแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรื่องราวของเขาให้ถามเขาเองแต่ว่าเราก็อยู่ในฝั่งแบบให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
เดี๋ยวก็มาอีกพี่เจี๊ยบหางานให้เลย
อ่า
เตรียมดูคอมเมนต์
หางานหาอาชีพ
ตอนนี้ก็ให้น้องน้องเขาจะชอบมาทานที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะพาเพื่อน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 นะคะเพื่อนๆมาบ่อย
เพื่อนเพื่อนผมพองๆมาด้วยไหมคะ
เออผม
ไม่ทราบเหมือนกัน มาก็เลยแบบแซวกันไปแซวกันมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เชียร์ๆไปเนาะ
เออ
ใช่ใช่
ใช่ก็เชียร์ๆไป
วาเลนไทน์เข้ามาแบบเป็นคู่ไหมคะ
วาเลนไทน์เอ๊ะไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ไม่แน่ใจ แต่เขามาบ่อยค่ะเขาค่อนข้างมาบ่อย
กล้องเสียครับกล้องที่ร้านเสีย
อ๋อ
เลยไม่ได้ดูไม่ได้ดูใช่
ลบไฟล์ไปละเออ
ไม่รู้ว่ามา